ผมให้ทางผู้กองมนพนะครับได้ชี้แจงนโยบายครับคำสั่งมาจากผู้บัญชาก่อนว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้างหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบาย การลาดตระเวนสองขั้นตอนให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งนะครับก็ ก่อนอื่นก็ชี้แจงขั้นต้นเท่านี้ครับเดี๋ยวจะให้ผู้กองมานพได้ชี้แจงครับ
สวัสดีพี่สุทนท่านกำนันนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่นะครับป่าไม้ของ นะครับผู้ชาญทุกท่านนะครับผมร้อยเอกมานพกัลยานะครับ พันเอกประสิทธิ์ชาญเลขารองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุมพรนะครับฝ่ายทหารวันนี้ท่านติดภารกิจ ก็มอบหมายให้ผมนะครับมาเป็นหัวหน้าชุด ในการมาตรวจเยี่ยมแล้วก็มาหารือกันนะครับในการตรวจเยี่ยมของป่าไม้อุชานนะครับซึ่งตัวนี้ปัญหาแต่ละปัญหาก็เกิดมาหลายที่ทางกรมน.จังหวัดชุมพรของเราฝ่ายความมั่นคงก็ไปทุกที่นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาที่นี่แล้วก็จะมาหารือกันในเรื่องทุกเรื่องนะครับที่มันเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ทำนะครับลูกหลานของเราต่อไปในอนาคตนะครับ คือคงไม่ทำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีป่าไม้ที่นี่มีผู้นำท้องถิ่น จะช่วยกันแก้ไขปัญหาบางปัญหานะครับเหมือนที่เราได้ปรึกษากันแผนที่อันนี้นะครับมีพรบอยู่นะครับมีครม.อยู่บางสิ่งบางอย่างที่ประชาชนควรจะได้รับนะครับเพราะเป็นสิทธิของประชาชนนะครับบางสิ่งบางอย่างที่นะครับ ทางภาครัฐจะต้องเก็บสงวนไว้เพื่อลูกหลานของเราก็ต้องเก็บ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับส่วนราชการแต่ละส่วนพร้อมกับผู้นำท้องถิ่นจะต้องมา ปรึกษาหารือจูนกันให้เข้าใจนะครับแล้วเรื่องที่สองเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากฝากนะครับท่าน รองผู้อำนวยการนะครับ ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายทหารท่านพันเอกพระสิทธิ์ชาเลขานะครับมอบมาก็คือว่านะครับสื่อบางสื่อเรื่องบางเรื่องที่เราปฏิบัติแล้วก็มันหลุดออกไปนะเราอย่าเพิ่งแชร์เพราะบางครั้งการแชร์ปุ๊บการแก้ปัญหาทีหลังมันแก้ยาก มันแก้ยากพอมันแก้ยากปุ๊บเนี่ยมันกระทบหมดนะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องกับใครช่วยปรึกษาหารือกันก่อนเรื่องนั้นนะครับแล้วค่อย แชร์ภาพออกไปหรือรายงานออกไปนะครับเรื่องทุกเรื่องที่ถึง จังหวัดชุมพรนะครับฝ่ายความมั่นคงจะรู้ทุกอย่าง ศูนย์ดำรงธรรมรับเรื่องทุกเรื่องจะต้องผ่านความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นรู้ทุกอย่างวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับได้มาเจอกันวันนี้เดี๋ยวก็ขอเปิดนะครับวาระในการหารือกันเลยนะครับขออนุญาตเชิญครับ
จุดพิกัดนี้เป็นพื้นที่ต้นกำเนิดแม่น้ำชุมพร ในพื้นที่ป่าเสียบยวนท่าสาร ตามป่าเป็นป่าตามพรบป่าไม้ 2507 อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ชพ.5 วงเล็บปูชานครับผม
ครับในส่วนของกรมจังหวัดนะครับกับผู้ใหญ่บ้านนะครับในหมู่ที่ 7 บ้านทรายขาวนะครับรวมทั้งท่านกำนันตำบลวังใหม่ครับได้ลาดตระเวนมาถึงจุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดอยู่บริเวณตรงกลางนะครับยังไม่ถึงสูงสุดนะครับก็ไม่พบนะครับไม่พบการกระทำผิด กฎหมายตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ 2507 แต่อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นข้างหน้าไปอีกสักหน่อยนะครับเพื่อจะดูในส่วนของต้นน้ำนะครับตอนนี้เรายังไม่พบการกระทำความผิดนะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยว ความคืบหน้าในส่วนชั้นต่อไปจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ วันนี้ก็กรมนจังหวัดชุมพรมอบโดยท่านพันเอกประสิทธิ์ชาเลขาได้มอบหมายให้ร้อยโทธีรวิทย์ครับ ปิญโยหัวหน้า ฝ่ายประสานการปฏิบัติกรมนจังหวัดชุมพรได้ร่วมกับ ป่าไม้ อุชานครับตำบลวังใหม่ อำเภอเมืองชุมพรออกสำรวจป่าและลาดตระเวน ป่าชุมชนในตำบลในพื้นที่หมู่ 7ตำบลวังใหม่ก็ต่อไปอยากทราบว่าท่านหัวหน้าชุดท่านร้อยโทธีรวิทย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับพื้นที่ป่าแห่งนี้ครับ
โดยสภาพพื้นที่นะครับวันนี้เราร่วมกับทาง ผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่7นะครับกำนันนะครับตำบล วังใหม่นะครับและก็หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่พอท่าอุจารนะครับเราได้จัดชุดปฏิบัติการขึ้น15 คนนะครับลาดตระเวนในเขตพื้นที่นะครับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ2507นะครับในเขตป่าแห่งนี้นะครับไม่พบนะครับการกระทำความผิดกฎหมายตามพรบใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้นะครับก็เป็นที่น่าชื่นใจว่าชุมชนนะครับร่วมกับป่าไม้และก็ประชาชนในพื้นที่ครับรู้สึกอนุรักษ์รักษาและก็หวงแหนพื้นที่ป่าต้นน้ำแห่งนี้ครับให้อยู่ยังคงมีความสภาพสมบูรณ์ครับ ลงแล้ว
ก็จากการ สำรวจดูนะครับ ป่ามีความอุดมสมบูรณ์ 100% ครับและเป็น ป่าแหล่งต้นน้ำ ของ จังหวัดชุมพรครับอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ พวกเราควรอนุรักษ์รักษาไว้ ซึ่งป่า ไว้ให้ลูกหลาน ได้มีพื้นที่ป่าไว้ดูแล ขอขอบคุณครับ